ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอเอาละยังไงงานนี้นักข่าวเปิดเผยโยเคเรสแจ้งขอเอเย่นต์ขอซบปืนซะอย่างนั้นโดยกันที่ทำแฟนผีช็อกไปตามกันเมื่อนูโน่ฟาบริญญานักข่าวของ ซี เอ็น เอ็น อ้างว่าวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนได้แจ้งกับเอเจนต์ว่าต้องการจะย้ายไปเล่นที่อาร์เซนอลช่วงซัมเมอร์นี้โดยดาวยิงทีมชาติสวีเดนตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยบรรดาสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนแล้วจะมีข่าวพัวพันโดยมีการรายงานข่าวบอกว่าค่าตัวนักเตะนั้นอยู่ที่ประมาณราวหนึ่งร้อยล้านยูโรโดยทาง ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสและก็เรคคอร์ดสองสื่อดังรายงานข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาบอกว่าผู้บริหารของทัพปืนใหญ่เองก็ได้พบกับอันอันซาสเซจินกานยาเอเจนต์ของโยเคเรสคาดการณ์กันว่าจะเป็นการบทสรุปเรื่องของค่าตัวเลขค่าเหนื่อยและก็การยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้โดยฟารินยาได้กล่าวบอกว่าอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่โยเคเรสต้องการจะไปร่วมทีมตั้งแต่แรกอยู่แล้วโยเคเรสนั้นต้องการจะลงเล่นให้กับพนักของอาร์เซนอลเขาได้ทำการแจ้งความต้องการกับเอเย่นต์อย่างชัดเจนแล้วโดยยังเป็นทางการเลยนะยังไม่มีข้อเสนอแต่ก็มีการติดต่อเข้ามาหลายครั้งครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะมีข้อเสนอในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกุนย่าเปิดตัวผีงัดวลีเด็ดสานฝันวัยเยาว์ เซ็นยาวถึงปี สองพันสามสิบ เมื่องานนี้ทางของมาเทอุสคุนย่านะฮะ กองหน้าป้ายแดงของทางฝั่งแมนยูเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อที่จะเซ็นสัญญายาว ห้า ปีถึงสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบเก้า แบบมีออปชั่นทีมขยายเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งซีซั่นในครั้งนี้โดยแมนยูเองตกลงค่าฉีกสัญญากับผู้เล่นวัย หก ปีรายนี้จากทางด้านของวูฟดันวันเดอร์ได้ตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า รอบแรกเปิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าในช่วงเดือนมิถุนายนด้วยตัวเลขอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์จากนั้นปล่อยนักเตะไปรับใช้ทีมชาติบราซิลในศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกจึงค่อยมาชูเสื้อทัพปีศาจแดงเดี๋ยวเขาได้บอกว่ามันยากที่จะสาธยายเป็นคำพูดถึงความรู้สึกที่ได้มาเป็นผู้เล่นของฝั่งแมนยูมาติอุสได้กล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการตั้งแต่ผมยังวัยละอ่อนในบราซิลผมก็ชอบชมเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านทางทานถ่ายทอดสดทางช่องโทรทัศน์ที่บ้านคุณยายแน่นอนว่าแมนยูนั้นคือทีมโปรดของผมในอังกฤษมันคือความฝันที่ได้มาสวมเสื้อแข้งสีแดงตัวนี้ก็อยากจะขอบคุณครอบครัวและก็ทุกๆคนที่ช่วยสานฝันในครั้งนี้ให้เป็นความจริงเรียกว่าแทบจะอดใจรอปริสั้นไม่ไหวแล้วเพื่อทำความรู้จักกับทีมเมทและก็เตรียมที่จะล่าตัวนะฮะสำหรับฤดูกาลที่รออยู่ข้างหน้าในครั้งนี้โดยความแน่วแน่ทั้งหมดของตนเองในเวลานี้นั้นคือซ้อมให้หนักเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่มีคุณค่าต่อทีมและก็ช่วยสโมสรแห่งนี้กลับสู่จุดสูงสุดกันอีกครั้งซึ่งก็ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะว่าคุณย่าได้เสื้อแข่งเบอร์อะไร แต่จากประวัติเก่าและก็หมายเลขว่างตอนนี้มีสองช้อยให้เลือกนะฮะคือมาคัสแรชฟอร์ดย้ายออกไปเพื่อยึดเบอร์สิบหรือจะไปใช้เบอร์สิบเก้าที่ว่างนับตั้งแต่ราฟาเอลวารานพ้นชายคาในเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะว่าสามทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนเซ้งซานโชต่อจากคณะของฝั่งแมนยูนะโดยงานนี้เดอะซันสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษนะฮะออกมารายงานข่าวบอกว่ามีสามทีมระดับท็อปของอังกฤษที่ต้องการมิดฟิลด์ริมเส้นในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ไปร่วมทีมแบบถาวรหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมามาอยู่ในแผนการทำทีมของแมนยูเลยและก็ถูกปล่อยไปให้กับทางด้านของเชลซียืมแต่สุดท้ายทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เองก็เลือกที่จะไม่ซื้อขาดและก็ยอมเสียค่าส่งคืนโดยที่ให้ความสนใจนะฮะเป็นทีมที่ในฤดูกาลหน้าจะได้ไปเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรปในครั้งนี้ทั้งหมดนั่นเองนะโดยสเปอร์นะผมแชมป์ยูโรปาลีกที่ในฤดูกาลหน้าได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอาจสนใจจะคว้าตัวซานโชให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นรายแรกๆภายใต้โทมัสแฟรงค์กุนซือคนใหม่ที่สนจะเสริมทัพทีมต่อมาก็คือแอสตันวิลล่าที่ได้ไปเล่นยูโรปาลีกที่อูไนเอเมรี่หวังที่จะพลิกฟื้นสถานการณ์ของผู้เล่นแมนยูให้กลับมาเหมือนที่เคยทำได้ในช่วงครึ่งฤดูกาลที่จบไปกับการยืมมาคัสแรชฟอร์ดมาใช้งานส่วนทีมสุดท้ายก็คือนิวคาสเซิลซึ่งได้ไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกเหมือนกับทางด้านของสเปอร์โดยทีมจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำลังมองหาการเสริมผู้เล่นทางฝั่งขวาแม้ว่าจะมีการรายงานข่าวนะว่าวิลล่าเองนั้นสนใจเพียงแค่สัญญายืมตัวแต่ทางฝั่งแมนยูเองก็อยากจะขายขายขาดนะฮะเพื่อจะเอาเงินไปสมทบในการซื้อผู้เล่นหน้าใหม่มากกว่านอกเหนือจากทีมอังกฤษแล้วดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นทีมจากเยอรมนีที่หวังจะดึงตัวซานโชกลับไปอีกครั้งเป็นครั้งที่สามในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของเจดอนซานโช เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคนนี้ดีอย่างแน่นอนเมื่อสโคแนะแมนยูคว้าตัวเอลเช่เสริมแกร่งให้จงได้โดยพอสโคอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษออกโรงแนะนำให้แมนยูเองนั้นคว้าตัวเอเบเรชีเอลเซ่แนวรุกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซมาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติอังกฤษในเกมกับอันดอร่า หนึ่งต่อศูนย์ รวมถึงในเกมกับเซเนกัลที่เขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแม้ว่าทีมจะแพ้ต่อจอมทัพจากดีอีเกิลเป็นคนทำแอสซิสต์ให้กับพนักของแฮร์รี่เคนยิงประตูขึ้นนำก็ตามทีโดยสโคเองที่มักจะชื่นชมเอลเช่อยู่ในตลอดในระหว่างที่ทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้โพสต์ภาพของดาวเตะสิงโตคำรามพร้อมแคปชั่นส่งสัญญาณถึงแมนยูบอกว่าซื้อเข้าเลยก็แล้วกันทางนี้ทางด้านของฝั่งเอลเช่เองนั้นเรียกว่านะผม ทำไปทั้งสิ้น สิบสี่ ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์รวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และก็เป็นผู้ยิงประตูชัยกับทางด้านของคริสตัลพาเลซสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพและคว้าแชมป์มาครองในครั้งนี้ได้สำเร็จอีกด้วย เป็นว่างานนี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะ แต่ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าถ้ายื่นไปเนี่ยจะเสนอราคาเท่าไหร่กันแน่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผีเปิดเสื้อแข่งเหย้าใหม่ได้โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นแรงบันดาลใจ เมื่องานนี้สโมสรแมนยูเองนะครับผมเปิดตัวเสื้อแข่งขันเหย้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยแรงบันดาลใจการออกแบบมาจากทางด้านของโอลด์แทรฟฟอร์ดสนามเหย้าระดับไอคอน โดยผลิตภัณฑ์กีฬา Adidas ยังคงเป็นเจ้าภาพดูแลในอุปกรณ์การกีฬา เจตนาจะใช้กราฟิกสีแดงต่างเฉดที่แขนเสื้อ สื่อความหมายถึงพื้นหญ้าอันเลื่องชื่อที่เคยรับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล อัฒจันทร์และก็อุโมงค์มุดใต้สนาม โดยภาพรวมสีพื้นหลักแดงเข้มเนี่ย คอเสื้อรูปตัววีแถบสีดำขาว เช่นเดียวกับปลายแขนเสื้อ สามแถบสัญลักษณ์แบรนด์ที่ไหล่สีดำ โลโก้ Adidas สีขาว ไฮไลท์ก็คือหลังคอเสื้อด้านนอกนั้นพิมพ์ระบุฉายาสนามเหย้าโลละครในความฝัน หรือว่า Theater of the Dream ในครั้งนี้ โดยสีแดงเข้มคืออัตลักษณ์พื้นฐานของสโมสรเลยนะ ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้มีการนำเสนอความแตกต่างหลายแบบ เจเกน แรงช์ ผอ.ฝ่ายออกแบบอาวุโสของแบรนด์พูดถึงเสื้อเหย้าล่าสุดในครั้งนี้จนถึงซีซั่นนี้เราต้องการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่แหวกไปสักหน่อย จำลองแขนเสื้อแทนที่ผืนผ้าใบก็แล้วกัน โดยกราฟิกที่แปลกแต่ว่าเท่ ตอกย้ำถึง ดี เอ็น เอ แท้จริงของสโมสร ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่เจตนาจะปรับปรุงสิ่งใหม่ รู้สึกนึกได้ว่าเสื้อแข่งโก้และก็ร่วมสมัยดี โดยเสื้อแข่งยังมีเทคโนโลยี Aero Ready ไม่อมเหงี่ยผู้สวมใส่ ใส่แล้วรู้สึกสบายตัวแห้งสบายเจอร์ซี่ล่าสุดที่ใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สวมทั้งชุดใหญ่ ทีมสตรีและก็เยาวชน โดยผู้เล่นที่มาร่วมถ่ายภาพโปรโมทเช่นบรูโน่ การ์ลอส กาเซมิโลก็ตอกย้ำเลยนะว่ายังอยู่กับทางด้านของแมนยูต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าต่อไปนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ โอ้โห น่าเสียดายเมื่อนิโกวิลเลียนพร้อมที่จะย้ายซบทางด้านของเสือใต้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยนิโกวิลเลียนนะครับผมปีกตัวเก่งของแอตเลติกบิลเบาเปิดกว้างที่จะย้ายไปร่วมทีมบาเซอาบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางด้านของฝั่งสกายเยอรมนีนะฮะรายงานข่าวมาว่ามาร์คเอเบิลประธานสโมสรบาเยิร์นและก็คริสตอฟฟรอยผู้อำนวยการกีฬากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับตัวแทนของดาวเตะทีมชาติสเปนนะล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยบอกว่าดีโก้ได้แจ้งให้กับเสือใต้รับทราบดีแล้วว่าตนเองนั้นเปิดกว้างที่จะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นอาริอันส์อารีนาในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า โดยอย่างไรก็ตามบาเยิร์นมิวนิกเองจะต้องจ่ายเงินจำนวน ห้าสิบแปด ล้านยูโรตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของนิโก้รวมไปถึงค่าเหนื่อยที่ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เรียกร้องไว้ ซึ่งเข้าใจได้ว่าอยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ สำหรับนิโกวิลเลียมนั้นก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของบิลเบาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเองก็ลงสนามไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เกม ในทุกรายการยิงได้ สามสิบเอ็ด ประตู โดยที่มีส่วนร่วมกับแชมป์โกปาโดเรเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้แล้วยังเป็นหนึ่งในขุนพลของทัพกระทิงดุชุดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเอาชนะทีมชาติอังกฤษ หนึ่งต่อศูนย์ รวมถึงรองแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกที่แพ้จุดโทษโปรตุเกสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ